พี่น้องเมืองไทยเมืองนอกเมืองนาที่เคารพรักกันครับชายพนมมาลาเด้อ มื้อนี้สิมาเฮ็ดคอนเทนต์นี้อีกภาคสองครับภาคแรกคนเมืองน้อยต้องมีภาคสอง <laughs> อ่ะ ด้วยอีหยังพี่น้องครับบ่กากกาแฟสดนะครับเด้อแล้วก็น้ำมันโพมันน้ำมันทำอาหารนะครับ อ่ะ มีคนถามว่าออกไหมเนี่ย อ่ะ ท้ามานี่ออกไหม
ร้อยทั้งร้อยไม่ออกครับ
น้องมิ้งบอกว่า
ร้อยทั้งร้อยไม่ออกครับไม่ออก
คนละคนละสามขวดนะครับ
คนละสามขวด
เบียร์สามขวดนะครับ ร้อยทั้งร้อยไม่ออกนะครับนี่ร้อยทั้งร้อยไม่ออกนะครับอ่ะพี่น้อง เดี๋ยวบอกได้ในห้างนะครับที่น้ำมันพวกมันลงไปนะครับเบิบ ครับแล้วก็ทำการคนนะครับ
พูดแล้วก็ใส่ปากบ่ครับ
คนเราก็อาศัยปากได้เพราะว่ากินได้น้ำมันพวกมันนะครับ นะครับเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการนะครับ ด้วยการสุกนะครับ อ่ะนะครับอ่ะพรมไว้ก่อนนิดนึง พรมไว้ก่อนนะครับ อ่ะมาตัวนี้พรมไว้ก่อนนะครับ อ่ะพรมไว้ให้มันเปียกนะครับประมาณสัก ห้านาทีก็ได้นะครับชโลมไว้ก่อนนะครับ อ่ะ อ่ะแป๊บหนึ่งนะพี่น้องนะ หลังจากนั้นมาพี่น้องมาทำการขัดเลยนะครับ ร้อยทั้งร้อยไม่ออกเลยครับน่าจะได้กินเบียร์สามขวดนะวันนี้นะครับอ่ะขัด
แมนอยู่คนขาได้กินฟรี
ขัดนะครับ ขัดนะครับ ขัดนะครับเป็นไงล่ะครับ ออกไหมครับ เดี๋ยวค่อยเช็ดอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นยังไงล่ะครับเนี่ยเห็นไหมครับ
โอเค
ได้กินเบียร์สามขวดแน่ๆนะครับ
จริงเลย
นี่ครับนี่ ออกไหมครับ ไม่มีเลยครับมาดูแผลนี้นะครับ
เอาข้างนู้นด้วย
ได้เลยนะครับสองข้างเลยนะครับ
เออออกจริงๆว่ะ
โอเคครับ นี่นะครับพี่น้องความ สิ่งที่ คิดว่ามันธรรมดานะครับคือของที่ใช้แล้วนะครับ แต่มันก็ไม่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อดูดีๆเด้อ นี่นะครับเห็นไหมครับคราบยางคราบอะไรนะครับ เนี่ย
จบคลิปได้ออกไปล้างรถแน่
นี่นะครับ ใช่ไหม เนี่ย สีรถก็ไม่ไม่ลอกด้วยนะครับ ค่อยๆขัดไปพี่น้อง แต่ยะคราบมันลึกเนาะตรงนี้เนาะ
ใช่
คราบลึกมากเลยนะครับพี่น้อง เหมือนอยู่ในแปซิฟิกเลยนะครับคราบตรงนี้โอ้โหพี่น้องเอ๋ย ใช้แรงนิดนึงนะครับ ใส่แห้งจังน้อยพี่น้อง อ่ะนี่
กัดไม่ออกกัดไม่ออก
ขัดออกบ่บัดนี้ออกบ่บัดนี้ นะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะเอาผ้ามาเช็ดให้นะฮะ เดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ดให้เพื่อน อย่างดีนะครับร้อยทั้งร้อยไม่ออกครับทามาครับเบียร์สามขวดนะครับ มีแห้งแขว ได้กินเบียร์สามขวดพี่น้องเอ้ยมือนี้ เดี๋ยวนะยังไม่จบ
ไปอยู่กับย่าเลย ไปอยู่กับย่าเลยไป
อันนี้มันจะมันมันสิคัดยากไงพี่น้องทำลึกนะครับต้อง ใช้เวลาขัดนิดนึงนะครับ นี่นี่ โอ้คราบลึกมากเลย คราบลึกแท้ เอ็นแขนค่อยขึ้นแล้ว
เป็นอะไรยัง มันเป็นอะไรยังแบบ นั่นคุณ
โอ้ยเอ็นแขนค่อยขึ้น
เอามาถ้าไม่เอามาผมจะไปทำเพลงทำงาน เอาอีกแล้วเหรอ
นี่นะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวจะเอาผ้าแห้งมามามาเช็ดให้มึงได้พี่น้องมาดิ นี่นะแป๊บนึงนะ มันเป็นแค่อาหาร นะครับพี่น้องมึงเด้อ ออกว่าวันนี้ เกี่ยงตับ นะครับนี่เห็นบ่ครับ สีสีเงาด้วยนะ สีเงาด้วยเด้อเห็นไหม
เอาไหมมันไม่เอาที่ไหน
เนี่ยแล้วก็มันนี้ ฮึบ
เงาปุ๊บพรุ่งนี้จอด
ไม่เอาจ้อย
เนี่ย
ฝุ่นเขิน
ไม่ไม่ไม่เคยหนุนได้อยู่ นะครับ สีนี่ไอ้น้ำมันนี่จะไม่ไม่ทำสีไม่กัดสีรถนะครับเพราะว่าเป็นน้ำมันทำอาหารนะครับ น้ำมันโพมันน้ำมันโพน้ำมันโพมันครับ
โอเค
ต้องใช้น้ำมันโพมันน้ำมันอ่ามะกอกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ดูคลิปนี้มีคนเอาอะไรมา
เออ นี่นะครับ เจ้าของรถปลื้มเลยนะครับ โอเคไหม
แต่เจ้าของน้ำมันไม่ปลื้ม
เจ้าของรถปลื้มเลย โอเคไหม
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แจ๋วนะครับ
เขามาใส่
เออ
ได้สามขวดแล้วนะครับ เป็นไงครับ เหลือสามขวดแล้วครับ ตามนั้นครับอ่ะพี่น้องก็ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเนอะ สำหรับวันนี้ชายพนมไปเลย สวัสดีครับ